<laughs> คนก็จะมอง่เห็นได้ไหม
นี อ่า
เอาก่อน
อืมอ่าหน้าสวยแล้วหน้าสวยแล้ว
สวยแล้ว
อืม มันนางงามเลยนะเองอะไม่ได้ไอ้นะจ๊ะ
นางงามน้อยใช่ไหมลูก
อืมนางงามเลย
นางงามน้อย เดี๋ยวพอโตขึ้นเดี๋ยวก็มาหาป้าตุ๊กอีกใช่ป่ะเนี่ย
ใช่ใช่นี่ก็ <laughs> ใช่โตขึ้นก็ต้องมา
จะให้มาประตุกทำผมให้
อ่าน่ะเห็นไหม
นั่นมันชอบมันชอบผมละทีนี้
พอโตขึ้นเดี๋ยวก็มาอยู่กับมาหาป้าตุ๊กตลอดอีกเนี่ย
อืมเดี๋ยวก็ทำนู่นเดี๋ยวก็ทำ
เป็นเป็นลูกค้าตั้งแต่รุ่นลูกยันรุ่นหลานรุ่นเหลน
ดุนไปเลยใช่ไหม
<laughs> หลายๆรุ่นเลยใช่ไหมลูก แข็งอ่ะ มันจะได้แน่นเอาอีกตัวหนึ่งเนาะ
จ้ะ
แต่มันจะเห็นเข็มกัดเดี๋ยวนะพี่จะทำไม่ให้มันเห็นเข็มกัด เห็นเข็มกัดมันไม่สวย
มันไม่น่ารัก
ติดข้างในเอา
แน่นแล้วนะพี่
ไม่แน่ ไม่หลุดหรอก ยังไงก็ไม่หลุดถอดเลย <laughs> ไม่หลุด
อ่ะ มาทากางเกง
<laughs>
มาใส่กางเกงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราทาแป้งก่อนทาแป้งก่อน
ทาทาทาแป้ง เนี่ยพอตื่นเช้าเนี่ยแบบรู้สึกแบบท้องหิวหิวแล้วง่วง
มันใจนั่นจะโหยไง
อืมใช่จะเป็นแบบนี้
นี่แหละขนาดเราผู้ใหญ่เรายังโหยเลยอ่ะ
เออ หนูเป็นนะหนูหนูชอบเป็นแบบนั้นอ่ะ
ใช่ เด็กๆจะขนาดไหนเนี่ย
อืม
ขนาดผู้ใหญ่ยังโหยเลย
ยังแบบว่าไม่รู้
สวยยังคะลูก สวยยังคะ โอเคให้พี่หน่อย
โอเค
คลิปให้พี่หน่อย
อ๋อ
<laughs>